ครับก็ มีหลายท่านนะฮะที่ ยังสงสัยว่ายังไอเครื่องเราสามารถที่จะลับคมกรรไกรของ โรงพยาบาลได้ไหม วันนี้ผมก็เลยเอา กรรไกรที่ตัดเฝือกนะฮะมาลับให้ท่านดูนะครับ อันนี้ มันเห็นไหมฮะ มันไม่คมเอาเลยแต่ตอนนี้ กำลังจะลับให้ท่านดูว่าคมหรือไม่คมนะฮะ ฮะคมจะเห็นได้ว่าคมตรงนี้ใช่ไหมฮะคมเป็นเส้นขนานเลยฮะ ก็ ด้านนี้เสร็จแล้วเราก็ถอดออก นะครับ ถอดยากนิดนึง เพราะว่าเราต้องขันแน่น มันเป็นองศาเฉียงนะฮะ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็กลับมาด้านนี้เลยนะฮะ ขันให้แน่นนิดนึงเพราะว่าอันนี้ฮะมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมฮะมันจะอ้วนมันจะ ผอมฉะนั้นเราต้องใช้ตัวนี้ประกบไว้ แล้วก็ ลับได้เลยครับ คือลับของมีคมที่ใช้ในโรงพยาบาลต้อง มีความละเอียดนิดนึงแล้วก็ ต้องใจเย็นเพราะว่า บางอย่างเขา mark ไว้แล้วฮะแต่บางอย่างก็ไม่สามารถที่จะเราที่จะทำได้เราต้อง mark เองฮะ อย่างเช่นอัตราการตั้งคมอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราลับคมไปแล้วเนี่ย แต่คราวนี้ถ้าเราไม่ mark ตรงหัวนะฮะมันก็จะ ไม่สามารถที่จะตัดขาดนะฮะ และหินที่ใช้กับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะฮะ ไม่จำเป็น อันหินแบบนี้ก็ใช้ได้แต่หินเบอร์ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเบอร์1,000หรือเบอร์4,000ซึ่งจะมีความละเอียดสูงเวลาลับแล้ว ใบหรือคมกรรไกรเนี่ยจะเงาเลยฮะไม่ต้อง ทำความสะอาดมากมาย เห็นไหมฮะอันนี้คือคมแล้ว ทีนี้พอเรา ดูระยะคมให้ได้ที่ฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คมนะฮะเส้นคมออกมา เราปรับคมอีกหน่อยนึง เพื่อให้มั่นใจได้ว่า เรา พร้อมที่จะ ทำความสะอาดนะฮะ อันนี้คมแน่นอนเลยครับ แล้วเราก็มาดูกันนะฮะ ทำความสะอาดด้วย Honing Compound นะฮะ คือ อันนี้ ที่เห็นดำๆเนี่ยมันมีน้ำยา Honing Compound อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เวลาส่งไปโรงพยาบาลก็เขาก็ ทางโรงพยาบาลเขาคงมีการฆ่าเชื้อนะฮะ เพื่อที่จะให้ มีความปลอดภัยสำหรับการใช้งานครั้งต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามา รับแล้วก่อนที่จะรับเราก็ต้องฆ่าเชื้อก่อนครับ นี่ ฮะซึ่งปกติแล้วอันนี้ มันจะหลวมนะฮะเราเนี่ยทางผู้ให้บริการคนเก่าคงจะ มาร์กไว้เพื่อที่เวลาสับลงไปนี่ฮะ ให้ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ เวลาสับลงไปเนี่ยให้ได้ครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะ เวลาตัดฮะจะได้ขาดนะครับ คือ นี่ฮะได้ความคมของเลยฮะ ได้ความคมของกรรไกรได้เลยฮะ ฉะนั้น เวลาให้บริการนะฮะ ขันตรงนี้ให้แน่นนิดนึงหรือไม่ก็มาร์กลงไปเวลาสับลงไปให้ได้ครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ไม่ได้นะฮะต้องให้ได้ครึ่งหนึ่งประมาณแค่นี้เวลาสับลงไปได้ครึ่งหนึ่ง นะฮะ ก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกรรไกรอันเล็กนะฮะ กรรไกรอันนี้กรรไกรโค้งนะฮะสำหรับตัดขนจมูกหรืออะไรก็ได้ฮะตรงนี้ถามว่ารับได้ไหม ได้ นะฮะโดยใช้ ตัวนี้แหละฮะ ถึงเล็กนี่แหละฮะเล็กแต่พริกขี้หนูฮะ เราหมุนตัวนี้เข้า เห็นไหมครับถึงจะเป็นโค้งกรรไกรเล็กๆแต่โค้งสามารถที่จะรับได้ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือคมของกรรไกรฮะ คมของกรรไกรที่ได้รับการ รับแล้วฮะ ก็จะมีลายคมให้ขึ้นให้เราเห็นนะฮะ คมนี้จะคม กรรไกรทุก เล่มนะฮะ จะอยู่ที่ 65 องศา ในกรณีที่เราต้องการที่จะบริการลูกค้าโดยมาตรฐานเลยฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราตั้งคมไว้ 65 องศาจะง่ายกับเราในการให้บริการกับ ผู้มา ใช้บริการนะครับนี่ฮะ อันนี้คมแล้ว แล้วก็ ช่วงขากลับ ก็ตรงนี้ได้เลย นะครับ เช่นเดียวกันฮะ เราก็ เห็นไหมครับ อันนี้โค้งนะฮะ นะฮะนี่ฮะเห็นรอยโค้งไหมฮะกรรไกรจะโค้งไปตาม องศาที่เราตั้งไว้ ถ้าเรารู้ว่า มันจะคมได้อย่างไรก็ใช้สันเล็บเราก็ได้ฮะใช้สันเล็บเรา ข่วนเอา ก็จะรู้ว่ามันคมแล้วฮะ อันนี้เสร็จแล้วครับ เราใช้เวลาไม่นานหรอกฮะ สำหรับงานเล็กๆอย่างนี้ จะคุ้มค่าการลงทุนหรือไม่ อันนี้มา ต้องอยู่ที่ ดุลพินิจของ ผู้ให้บริการนะครับ นี่ฮะ เราอยากรู้ว่าคมไหม เช่นเดียวกันฮะเราก็ ตัดด้วย เอาผ้ามาตัดนะอันนี้คือกรรไกรโค้งฮะ คมฮะ ปุ๊บเลย เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับ